ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ พระแสงขรรค์ชัยศรี อันเป็นพระราชศัตราวุธที่สื่อถึงพระราชภาระหน้าที่สำคัญของพระมหากษัตริย์ นั่นคือทรงเป็นจอมทัพ ผู้ปกป้องราชอาณาจักรและประชาชนให้ปลอดภัยมั่นคง คำว่าพระมหากษัตริย์แปลว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งหากมองย้อนไปในประวัติศาสตร์ชาติไทย พระมหากษัตริย์ในอดีตหลายพระองค์ ทรงพระปรีชาสามารถยิ่งในการรบ และได้ทรงปกป้องรักษาเอกราช และความเป็นไทยมาได้โดยตลอด ปัจจุบันการดูแลป้องกันชาติในแบบนักรบได้เปลี่ยนแปลงไป หากแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพระมหากษัตริย์จอมทัพไทย ในนิยามใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วน เพียงแต่รูปแบบของสงครามและอาวุธที่ทรงใช้ในการต่อสู้ได้ผิดแผกไปโดยสิ้นเชิง ผลจากการเสด็จเยี่ยมราษฎรในทุกภูมิภาคนับแรมปี ทรงรู้ลึกและกว้างในปัญหาความทุกข์ร้อนลำเค็ญของพวกเขา ทำให้ทรงตระหนักได้ว่าการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศได้นั้น คือการต้องทำให้ประชาชนเจริญก้าวหน้าและอยู่เย็นเป็นสุข ดังความในพระราชดำรัสที่ว่า การที่ประเทศชาติจะมีความมั่นคงได้ ก็ต้องอาศัยการช่วยเหลือให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข มีความก้าวหน้า ซึ่งการเกษตรและวิชาความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับเกษตรศาสตร์ ช่วยให้บ้านเมืองมีความเป็นปึกแผ่นได้ในฐานะจอมทัพที่ต้องต่อสู้กับสงครามความยากจน ทรงใช้พระปัญญาเป็นอาวุธ พร้อมทั้งเครื่องมืออันสำคัญยิ่ง นั่นคือการพัฒนา ซึ่งทรงให้ความหมายไว้อย่างชัดเจนว่า หมายถึงทำให้มั่นคง ทำให้ก้าวหน้า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หกสิบ ที่กระจายอยู่ในทุกภูมิภาค คือตัวอย่างหนึ่งของเครื่องมือในการพัฒนาที่เปี่ยมประสิทธิภาพยิ่ง ในการช่วยให้ราษฎรเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้ อย่างสะดวกรวดเร็ว และนำไปแก้ไขได้ตรงจุดปัญหา เช่นเดียวกับมูลนิธิชัยพัฒนาที่ทรงจัดตั้งขึ้น โดยมีพระราชประสงค์ให้โครงการศึกษาพัฒนาช่วยเหลือประชาชนดำเนินการได้รวดเร็ว โดยไม่ตกอยู่ภายใต้ข้อจำกัด
เข้าใจว่าทำได้ในที่ที่ตรงนี้ที่เห็น
หากเปรียบการทรงงานพัฒนาเป็นเสมือนการรบป้องกันชาติเช่นในอดีต พระองค์ก็ทรงเป็นจอมทัพที่นำกองทัพออกต่อสู้ด้วยพระองค์เอง ในขณะที่กองทัพแห่งการพัฒนานี้ไม่ใช่มีเพียงทหารตำรวจเท่านั้น หากยังประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ที่ร่วมกันผนึกกำลังช่วยพระองค์ ต่อสู้สงครามแห่งความยากจน ถึงวันนี้ ในโอกาสแห่งการฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี จึงไม่ใช่เพียงการฉลองการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเท่านั้น แต่เป็นช่วงเวลาที่คนไทยจะได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และปลื้มปิติ ในชัยชนะของการรบด้วยการพัฒนาของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้